สวัสดี ฉันมาริสา ฉันอยากจะมาแบ่งปันถึงเรื่องราวกับคุณเกี่ยวกับการที่ฉันได้พบกับเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันที่ไหนสักแห่ง และเธอยังเป็นคนที่ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อน แม่ของฉันต่อสู้กับโรคมะเร็งมานาน แต่โชคไม่ดีที่เธอไม่สามารถเอาชนะมันได้ ฉันจึงต้องอาศัยอยู่กับพ่อเพียงลำพังตั้งแต่อายุ 13 ปี ในปีแรกของการสูญเสียแม่มันราวกับตายทั้งเป็นจริงๆ สำหรับเราทั้งคู่นั้น ฉันเดาว่ามันเป็นเพราะความเศร้าโศกของฉันทำให้ฉันกลายเป็นเหมือนปีศาจร้ายในบ้าน และกลายเป็นตัวแปลกประหลาดที่สุดในโรงเรียน มีแต่ฉันเท่านั้นที่รู้ดีว่ามันเป็นยังไง ตอนนั้นฉันกลับคิดว่าฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ยกตัวอย่างเช่น ฉันจำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่งฉันต้องออกไปพูดหน้าชั้นเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางที่น่าประทับใจที่สุด และทุกคนก็แบบประมาณว่าพวกเราไปที่นั่นที่นี่กับพ่อแม่ของเราและอะไรทำนองนั้น แต่สำหรับฉันมันเพิ่งเข้าสู่เดือนที่2ที่ฉันเพิ่งสูญเสียแม่ไป และพอถึงตอนที่ฉันต้องออกไปพูดหน้าชั้น ฉันพูดออกไปทันทีว่าการเดินทางที่น่าจดจำที่สุดของฉันคือการไปสุสาน ทุกคนพากันอึ้งไปทั้งชั้น คุณครูจึงพาฉันไปพบกับอาจารย์ใหญ่ และพวกเขาก็ได้พยายามให้ฉันไปพูดคุยกับนักจิตวิทยาประจำโรงเรียนนอกจากนั้นฉันยังพยายามที่จะทำลายความสัมพันธ์ของฉันกับเพื่อนๆด้วย ฉันอิจฉาทุกคนที่มีแม่ มีอยู่วันหนึ่งเมื่อเพื่อนของฉันพยายามสร้างความบันเทิงให้กับฉันด้วยการพาไปดูหนังและกินพิซซ่ากัน และพวกเขาก็พากันพูดคุยสัพเพเหระเกี่ยวกับเรื่องไร้สาระอยู่ตลอดเวลา ฉันเลยตะโกนใส่พวกเขาว่ามีอยู่ทางเดียวที่พวกเขาจะสามารถเข้าใจความรู้สึกของฉันได้ นั่นคือการสูญเสียคนใกล้ชิดในชีวิตของพวกเขาและนี่คือช่วงเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อฉันกลับจากโรงเรียนมาถึงบ้านด้วยชุดสีดำเหมือนเคย ในช่วงเสี้ยววินาทีที่ฉันรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นจากภายในตัวฉัน เพราะฉันได้กลิ่นเนื้อย่างที่เป็นอาหารจานโปรดของแม่ แต่แล้วฉันก็เห็นผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่งอยู่ในห้องครัวกำลังทำอาหารของแม่ฉัน และพ่อก็กำลังยืนส่งยิ้มหวานคุยกับเธอ ความรู้สึกยินดีของฉันมันกลายเป็นเพลิงไฟแห่งความโกรธ พ่อพูดว่านี่คือโรซี่เธอเป็นแม่บ้านคนใหม่ของเรา ฉันเดินตรงไปที่ห้องไม่พูดอะไรสักคำ กล้าดียังไงถึงมาทำอาหารตามสูตรของแม่ฉัน พ่อกล้าดียังไงถึงได้จ้างผู้หญิงนี้ และปล่อยให้เธอทำสิ่งที่แม่ของฉันเคยทำได้ยังไง ฉันเกลียดพวกเขาทั้งคู่ และฉันไม่มีกระจิตกระใจที่จะพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย ฉันจึงเปิดแล็ปท็อปขึ้นมา และเขียนระบายทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันรู้สึกอยู่ภายใน และคุณรู้อะไรไหมว่าการเขียนสิ่งต่างๆนั้นลงไป มันเริ่มทำให้ฉันรู้สึกแตกต่างออกไป นับตั้งแต่คืนนั้น ฉันได้เริ่มสร้างบล็อกส่วนตัวขึ้นมา เริ่มมีบางคนเข้ามาแสดงความเห็นในโพสต์ และเขียนข้อความกลับถึงฉัน และมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเองก็ได้สูญเสียแม่ของเธอไปเช่นกัน และดูเหมือนว่าเธอจะรู้สึกแบบเดียวกับฉัน และเราก็ได้เหมือนกลายเป็นเพื่อนกัน และแม่บ้านคนใหม่ของเราโรซี่อยากจะทำความรู้จักกับฉันมากเธอมักจะถามฉันเสมอว่าฉันเป็นยังไงบ้างและฉันอยากกินอะไรเป็นอาหารเย็นและนู่นนี่นั่นซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกหัวเสียฉันคิดว่าเธอต้องการเป็นเพื่อนกับฉันแต่รู้ไหมฉันไม่ได้รู้สึกสนใจและชื่อของเธอยังห่างไกลจากรายชื่อบุคคลที่ฉันชื่นชอบในขณะนั้นเธอยิ้มแย้มมากเกินไปฉันว่านะฉันกำลังคิดทบทวนความจริงที่ว่าสิ่งที่เธอกำลังทำนั้นมันกำลังทำลายความเป็นครอบครัวและถึงแม้ว่าเพื่อนทางอินเทอร์เน็ตของฉันเธอมีชื่อว่าแคลร์เธอบอกว่าโรซี่อาจพยายามทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นแต่ฉันก็ยังคิดว่าเธอทำตัวล้ำเส้นมากเกินไปคุณก็รู้ก็เพราะว่าเธอเป็นแค่แม่บ้านฉันจำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่งที่เธอทำให้ฉันโมโหขึ้นมาจริงๆเธอคิดเอาเองว่าฉันจะต้องดูน่ารักมากๆในชุดสีชมพูและก็ยื่นเสื้อที่น่าเกลียดนั้นให้กับฉันตอนแรกฉันก็พยายามสุภาพและพูดว่าฉันซาบซึ้งกับของขวัญที่เธอมอบให้แต่แล้วเธอก็คะยั้นคะยอให้ฉันลองสวมมันฉันไม่ได้อยากที่จะดูเหมือนลูกหมูแบบนั้นเลยและฉันก็รู้ดีว่าฉันจะไม่มีวันสวมมันเด็ดขาดดังนั้นฉันจึงปฏิเสธที่จะลองเธอยังคงพูดต่อว่าฉันจะดูดีอย่างนั้นอย่างนี้และแม้แต่พ่อเองก็ยังเห็นด้วยกับเธออีกนี่ทำให้ฉันสติแตกและตะโกนใส่พวกเขาทั้งคู่โดยบอกว่าฉันเกลียดความมีสีสันและก็ฉีกเสื้อนั้นออกเป็นชิ้นๆต่อหน้าพวกเขาเรื่องนี้ทำให้โรซี่เสียความรู้สึกและเธอถึงกับน้ำตาซึมเล็กน้อยนับตั้งแต่นั้นมาเราก็แทบไม่มีการพูดคุยอะไรกันอีกเลยหลังจากนั้น 2-3 เดือนฉันก็ยังไม่ได้คุยกับโรซี่หรือแม้แต่พ่อและพวกเขาก็เปิดตัวว่าพวกเขาตกหลุมรักซึ่งกันและกันและโรซี่จะมาอาศัยอยู่กับเรามันไม่จำเป็นต้องบอกว่าฉันเสียใจแค่ไหนเมื่อได้ยินเรื่องนี้ฉันตะโกนใส่พวกเขาว่าฉันเกลียดโรซี่และเธอไม่มีวันที่จะมาแทนที่แม่ของฉันได้ฉันเกลียดเวลาที่เธอปรุงอาหารด้วยสูตรของแม่และพ่อก็จะไม่ใช่พ่อของฉันอีกต่อไปฉันขังตัวเองอยู่ในห้องเป็นเวลาเกือบ2 วันและแคลร์ก็เป็นคนเดียวที่ฉันสามารถพูดคุยด้วยได้ฉันได้แต่หวังว่าเธอจะอยู่ตรงนั้นกับฉันแต่เธอก็อยู่ไกลจากฉันเหลือเกินเธอสัญญาว่าเราจะได้พบกันในเร็วๆนี้และนี่ก็เป็นข่าวดีและเป็นแรงบันดาลใจเพียงอย่างเดียวที่ฉันได้ยินตอนนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับโรซี่ มีอยู่วันหนึ่งฉันต้องการหนังสือเล่มหนึ่งที่อยู่ในห้องของพ่อและโรซี่ เมื่อฉันเข้าไปที่นั่น ฉันก็สังเกตเห็นว่าหน้าบล็อกของฉันถูกเปิดอยู่บนแล็ปท็อปของเธอ ฉันจึงรีบวิ่งไปหาเธอแทบจะในทันที และถามเธออย่างตรงไปตรงมาว่าเธอรู้อะไรเกี่ยวกับบล็อกของฉันบ้าง เธอถอนหายใจและสารภาพว่าจริงๆแล้วเธอคือผู้หญิงคนนั้นที่คอยพูดคุยกับฉันอยู่ตลอดเวลา เธอบอกว่าเธอไม่เคยโกหกฉันในการสนทนาของเรา เธอเพียงแค่ต้องการให้กำลังใจฉัน และเมื่อเธอเจอบล็อกของฉัน และตัดสินใจว่านี่มันเป็นหนทางเดียวที่เธอจะสามารถทำแบบนั้นได้ ข้อมูลนี้มันน่าตกใจใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วสำหรับฉันมันน่าตกใจจริงๆ ฉันรู้สึกเหมือนชีวิตของฉันถูกทำลายลงอีกครั้ง นับตั้งแต่ตอนนี้ที่ฉันจะต้องสูญเสียเพื่อนทางอินเทอร์เน็ตไปอีกคน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นกับฉัน ฉันรีบไปที่ห้องของฉัน แล้วก็อยากจะระบายกับใครสักคนเพื่อบอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่คุณรู้ไหม ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวอีกครั้ง ไร้ซึ่งใครสักคนที่พอจะสามารถพูดคุยด้วยไม่นานนะพ่อก็มาเคาะประตู ฉันบอกว่าฉันไม่ต้องการที่จะคุย แต่ลึกๆข้างใน ฉันคิดถึงเขาเหลือเกิน และอยากให้เขาคอยอยู่เคียงข้าง ดังนั้นเราจึงคุยกัน แต่มันไม่ได้เริ่มต้นด้วยเรื่องของโรซี่ พ่อเริ่มจากเรื่องของแม่ และทันใดนั้นเอง ฉันก็เข้าใจได้ว่าพ่อรักและคิดถึงแม่เหลือเกิน เขาไม่ต้องการที่จะทรยศกับความทรงจำของเธอ แต่พ่อเพียงต้องการให้เราทั้งคู่ดำเนินชีวิตต่อไป จากนั้นพ่อก็ลุกขึ้นและออกไปจากห้องของฉัน และเขาบอกว่าถ้าฉันไม่สามารถรับโรซี่ได้ เขาก็จะไม่แต่งงานกับเธอ และยังไงฉันก็จะเป็นคนที่เขารักมากที่สุดเสมอ ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ได้แต่คิดทบทวนเหตุการณ์นี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก และได้ข้อสรุปว่าเราต้องพูดคุยกันทุกเรื่อง ฉันยังตำหนิโรซี่เกี่ยวกับสิ่งที่เธอทำ และฉันอยากให้พ่อของฉันมีความสุข และเนื่องจากเรากำลังจะกลายเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ฉันจึงต้องหาวิธีที่จะให้อภัยเธอให้ได้คุณเห็นด้วยเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันควรจะทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม อย่าลังเลที่จะแสดงความรู้สึกด้วยการกดไลค์และเขียนข้อความเห็นของคุณด้านล่างวิดีโอนี้